สี่เหตุผลว่าทำไมสเปอร์จะเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนซิตี้ในค่ำคืนนี้ ฟังบทวิเคราะห์แบบจัดเต็มคลิกที่หน้าช่องได้เลย เรารวบรวมให้คุณไว้หมดแล้ว เหตุผลที่ หนึ่ง ฟอร์มสเปอร์ไม่นิ่ง เกมรับพลาดง่ายเสียประตูบ่อย เจอทีมระดับซิตี้แค่พลาดนิดเดียวโดนลงโทษทันที เหตุผลที่ สอง ซิตี้คุมเกมเก่งกว่าครองบอลเหนียวต่อบอลแม่น สเปอร์มักถอยต่ำและนั่นเข้าทางแมนซิตี้เต็มๆ เหตุผลที่ สาม คุณภาพนักเตะต่างกัน ซิตี้มีตัวเปลี่ยนเกมได้ทุกตำแหน่ง ส่วนสเปอร์ยังต้องลุ้นฟอร์มวันต่อวัน เหตุผลที่ สี่ ความนิ่งและแรงกดดัน ซิตี้เล่นเพื่อไล่ล่าแชมป์ เกมใหญ่แบบนี้ทีมที่นิ่งกว่ามักจะชนะ สรุปสั้นๆ นี่คือ สี่ เหตุผลชัดๆ ทำให้คืนนี้สเปอร์มีโอกาสเปิดบ้านพ่ายแมนซิตี้สูงมาก คอบอลไม่ควรพลาดคุณคิดว่าคู่นี้จะจบกี่ลูก คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สนใจอยากเข้ากลุ่มหมู่บ้านคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือแอดไลน์ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี
กดติดตามไว้มีทีเด็ดแบบนี้ทุกวัน